นี่เวลา การ ก็นาน พอจะประเมินลัง ก็สามชั่วโมงกว่าละคำมั่นสัญญา ที่ว่ากันว่าเหี่ยวสามโมงสิบห้านาทีเมื่อไร ก็จะลาลงนะนี่ถึงกำหนดนะ กฎเกณฑ์ดีกาตัวฉันนี่นาจะลาโยมลง เมื่อหวนอะไร ใจ จะขาดต้องแรมนิราชสู่ถิ่นแดนไกล จะจากโยมไปหัวใจ สะท้อนเหมือนเวสสันดรละจากพุทธสดีกลับหน้ามาสั่งกลับหลังมาลาแล้วตัวฉันนี่นะจะจากโยมมาที่กันวันนี้จะจากโยมไปคงได้รายราตรีนับ ตั้งแต่นี้ก็เห็นจะนานคุณโยมจ้าอย่าว่าฉันจาก เพราะความจนยากตัวฉันต้องจากโยมไป จะจำทิวทัศน์ชื่อวัดเอาไว้ จะจดจำไป นะทอดชายก็จีวร ทำไมมุยมอนละคงจะได้กลับมาถ้าลืมจะคิดนะถ้าผิดนะจะถามชื่อเสียงเรียงนามของวัดนี้จนสิ้นชีวีนะจะไม่ขอลืมเลยจนร่างกายเกยนะสู่บนเชิงนะตะกอนละพอเอ่ยปากลาลังหนึ่งหนึ่งหนึ่งก็โยมจ้าที่นั่ง ตัวฉันขอสั่งเอาไว้เป็นอนุสรณ์ จบแรเทศเรื่องเวสสันดร ฉันขอตัดตอนละรวบรัดตัดลงก็เวลานี้นะก็สามโมงตรงฉันขอลาลงและคุณโยมจ้า ลาลงแล้วละคงจะได้กลับมาและคุณโยมจ้า ฉันขอลาลง ลาเอ่ยลาไว้พบกัน วันหน้าใหม่วันนี้ขอไกลจำจากลา จะขออวยพรเมื่อตอนนั่งเทศ ทั่วทุก ทุกท่าน ที่นั่งล้อมวง ขอให้ท่านบรรลุ อายุยืนยง ตามความประสงค์ที่ได้เจตนา ขอให้เจ้าภาพนั้นบังเกิด ประเสริฐหันษา ขอให้รวยทรัพย์ ไรโรคา ทั่วหน้ากัน ให้มีเงินทอง เกิกนะให้มีเงินทองตั้งเป็นเศรษฐีถูกรถ เตอรี่รวยหลายร้านคนใช้หลายคนบุญดล บันดาลรถยนต์ หยวดยานสำราญอุรานะมีเรือนหลายหลัง ตั้งเป็นตึก รวยพี่ลึกสมนึกสมหน้าเพื่อนบ้านนับถือขึ้นชื่อหรือชาเรียกคุณนายคุณนา เพราะว่าร่ำรวย จะทำอะไร หรือข้า จะทำนาขอให้โชคอำนวยให้เป็นนายทุนผลบุญชูช่วยก็ให้ร่ำรวย ยิ่งกว่าเขา มีนาทุ่ง ให้เขาทำมีนาดำให้เขาเช่าไม่ต้องเดือดร้อนนอนอย่างเขา ให้เก็บค่าเช่าได้ปีละเก้าพันเกวียนถ้ามีลูกหญิงขอให้เป็นคุณนายถ้ามีลูกชายขอให้เป็นเสมียนก็ให้ร่ำรวยกว่ามวยแชมเปี้ยนเงินทองร้นเปรี่ยมนับเกวียนกายกองให้ได้ดังพอลังหนึ่ง นึกนะที่ฉันลำพันละข้าวของครบคันนะไม่บกไม่พ้องมีคนรับใช้มีไว้สำรองยิ่งชายเนืองนองเงินทองครบครัน จะนึกสิ่งใดขอให้ได้ดังนึกมีแบงเป็นปึกอัดเต็มหนึ่งกำปั้นมีปืนไกลกลและมีคนป้องกันทั้งกลางคืนกลางวัน ให้ผัดกัน อยู่ ยาม